And in our main event here, ladies and gentlemen, our fighter fighting out of the red, fighting out of the blue corner, is twenty years of age, one hundred seventy-eight centimeters tall, with a record of thirty-four fights, twenty-four wins.
มาชมกันต่อครับ คู่ต่อไปพิกัด หกสิบเก้ากิโลกรัม
Representing Iran, this is Mohammad Sia Saran Nikajuri.
จากประเทศอิหร่านครับโมบาเซสรานิโคโจรี วัย ยี่สิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร
นักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสาม ไฟต์ชนะ เก้าสิบสาม และเสมอ สอง ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแสนสิริเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ต from Thailand
แสนสิริเจพาวเวอร์ลูฟภูเก็ตนะครับ
และกรรมการของคู่เอกครับ คุณอวยพรเขียวโก
เป็นแฝดอโยธยาแต่จริงๆแล้วเป็นเด็กโคราชนะครับ มาปักหลักอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อวยพรเขียวกุ้งครับทำหน้าที่
ชกกันเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาอย่าทำฟาวล์ทั้งคู่โชคดี
อ่ะโดยสปิริตครับบนเวทีครับนักกีฬาก็ต้องแม่นในกฎกติกาอยู่แล้วครับยี่สิบเก้ากับยี่สิบครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดลงตัวที่หกสิบเก้าครับคู่นี้ อ่ะดูของใหญ่ของยักษ์ครับ มีนับมีน็อกมีเป๋หรือเปล่าครับคู่นี้ ซ้ายนะครับทางด้านของมูฮัมหมัด แสนสิรินี่แม่หนักแรงครับแต่ว่าช้าหน่อยครับ โอ้โห
โอ้ระวังครับระวังครับระวัง
แม่ทักทายแรงดีเหลือเกินครับ แม่ถ้าคนไทยก็สวัสดีครับชาวต่างชาติก็ต้องสัมผัสมือครับ แต่มวยไทยทักทายแบบนี้นี่มีโอกาสหลับได้นะครับ ตีนซ้ายแข้งซ้ายตวัดเข้าไปมาอีกแล้ว ไม่แล้วซ้ายกับขวาด้วยครับเอาละครับงามไส้เลยครับใครช้ากว่านี่โดนแน่นอนครับใครช้ากว่าโดนครับ แสนสิริจะรอไม่ได้นะครับ โดนก่อนเจ็บก่อนจุกก่อนไปก่อนได้ครับ
ประเภทนายกสมาคมนักลงทุนจริงๆนะครับสำหรับแสนสิริครับชื่อเล่นก็เจ้าเพชรแหละครับ มีคู่แฝดเจ้าพงก็คือพงศิริ โอ้โหดีซ้ายแรงจริงๆครับโมฮัมหมัด วันนี้ต้องเข้าให้ถึงตัวเลยครับแสนสิริครับ
ต้องบังต้องเก็บต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปครับอย่ารับเยอะครับ ดูจะแก้ปัญหาไงครับตีนซ้ายหมัดซ้ายของมูฮัมหมัด แม่มาเป็นแพ็คคู่เลยครับ วัดระยะวัดระยะใกล้ๆนวมชนนวมปลายเท้าติดปลายเท้าอ้าวซ้ายหน้า แม่ไป มัวแต่ไปง้างนี่ซ้ายมาอีกแล้วครับ ซ้ายมาโดนเข้าไปนี่เยอะๆมันจะช้ำนะครับ โดยเฉพาะท่อนแขนขวา
ดูแล้วก็ไม่เครียดนะครับโมฮัมหมัดครับ รอจังหวะที่แสนสิริเดินเข้ามาแล้วก็โบกด้วยกำปั้นครับ
ต้องบอกว่าร่างกายใหญ่โตหนุ่มด้วยสดด้วยนะครับ อ่ะอยู่ที่แสนสิริแล้วครับจะจู่โจมเจาะถึงตัวได้หรือเปล่าโอ้โหโดนขวาอีกแล้ว แม่มวยซ้ายก็จริงแต่ว่าตบขวานี่แม่นนะครับ แล้วต่อยแบบสบายๆนะครับดูครับไม่เกร็งครับ แม่อย่างนี้หมูหมัดหมูหมัดบ้อกสบายครับ
โอ ย แม่โดน
ต้นขาต้นขาต้นขาครับคุณมนุษย์
เคยมีตำหนิมาแล้วนะครับแสนสิริครับเคยโดนเตะขาจนร่วงมาแล้วครับ
อย่างว่าครับโอ้เจ็บนะครับนี่ต้นขาขวาครับโอ้
โอ้โห มีอาการครับ
จะไหวหรือเปล่าครับ อืมแล้วดูครับความเป็นนักสู้ของแสนสิริครับ ยังไงอย่างนั้นครับแม่ร่างกายอาจจะ อืมดูครับ สู้สรีระกล้ามเนื้อของ มูฮัมหมัดไม่ได้แน่นะครับดู ดูรูปร่างกันแล้วกันครับแต่ว่าหัวใจเนี่ยครับอ่าพยายามเดินเข้าไป กัดฟันแล้วครับแม่ โดนจนชาหรือเปล่าครับต้นขาขวา
โอ้โหเข่าซ้ายครับ
โอ้
อ๋อใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนแม่ติดพันครับติดพัน
โอ้โหโดนขาเข้าไปนี่มีอาการเห็นได้ชัดเลยนะครับแสนสิริครับ
แสนสิริพงศิรินี่เป็นพี่เป็นน้องเป็นคู่แฝดกันนะครับ เรียกกันส่วนใหญ่จะมัก สลับชื่อสลับหน้าครับถ้าไม่สวมกางเกง ไม่ขึ้นเวทีครับ แสนสิริจะขาวกว่าพงศิรินะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับ สู้จริงๆครับแฝดเดียวจะโอ้โหแต่ว่าโดนแต่ละดอกครับคุณมารุตครับแฟนๆครับดูครับ นี่ครับชื่อเพชรก็ใจเพชรอยู่แล้วครับเด็กคนนี้ครับ ไม่ ซีโรราบไม่สลบ ไม่ไหวจริงๆเลยไม่มียอมนะครับดูครับขวาเข้าครับแต่ว่าโดนเกี่ยวนะครับ แล้วก็เททิ้งลงไป
แม่ถือว่ากัดฟันกรอดๆเลยครับเจ้าเพชรครับ ยกที่สองครับเด็ดมวยเดือดครับรูปแบบของซัดกันแหลก
มาครับเดินใกล้ๆครับแสนสิริ จะซื้อด้วยกำปั้นแล้วครับมาแต่ว่าโมฮัมหมัดนี่ก็ต่อยแบบสบายๆนะครับดูครับ ไม่เกรงไม่กดดันอะไรครับโยกมียั่วมีจังหวะดึงนะครับดูครับ แม่เดินเข้าหาอย่างนี้บางคนชอบนะครับ ต่อยกับมวยเดินชนแบบนี้ เลือกเอาเลยครับเลือกเอาเอา ลงทุนแล้วคุ้มค่าไหมแสนสิริ โอ้ยดูเหมือนจะมีอะไรบริเวณขมับหรือเปล่าครับ หน้าแดงเลือดซึมๆมาหรือเปล่าครับ
โอ้โหโดนหมัดนี่หน้าตาบวมปูดไปหมดเลยครับแสนสิริครับ ประเภทขอหมัดเดียวโป้งเดียวเลยครับโอ้โหแต่ว่า อาวุธของโมฮัมหมัดเซซารานิโคโจรีนี่ก็มาเรื่อยๆครับ เกี่ยวไว้เตะตัดล่างล้มลงไปอีก
อ่ะ ประเภทคนยอมเจ็บอยู่แล้วครับทางด้านของแสนสิริอ่ะครับจะซื้อด้วยกำปั้นครับ โอ้แกเร็วแกคล่องนะครับดูครับแล้วไม่ตกใจครับมูฮัมหมัดเป็นทุกลูกครับเกี่ยวบังโต้คืน
อือหือ
แม่ ยังจะเชิญชวนให้เตะครับดูครับ
โดนยังไงก็ไม่ยุบครับ ก็พยายามจะแลกหมัดด้วยเลยครับแสนสิริครับ เดินลุยเข้าไป โอ้โหโมฮัมหมัดนี่ก็เตะมันเลยนะครับเดินเข้าไปหาแบบนี้ ทั้งงัดทั้งเตะ นี่ครับแบบ ต่อยแบบสบายๆนะครับโมฮัมหมัดครับ
ครับเดินเร็วขึ้นครับทางด้านของแสนสิริ
ต้องเดินบ้างนะครับโมฮัมหมัดครับ
มีอะไรครับ กรรมการจะเตือนนะครับ นี่ขนาดออกอาวุธขนาดนี้ไปถอยซะเยอะกรรมการก็จะนับในใจครับ แม่ดูอาวุธของแสนสิริเหมือนจะไม่ได้กดดัน มูฮัมหมัดเท่าไรนะครับดูครับออกไปแกยืนเกรงให้ออกเตะให้เตะเลยครับ
โอ้เจอศอกโอ้ย
ดูครับ
แม่
ขาสั่นเลยนะครับ ดักศอกขวาเข้าไปโอ้เจ็บเลยครับแสนสิริ
ภาษาฝรั่งบอกว่าเป็น chicken dance เลยนะครับแบบนี้ ขาปัดขวาขาแกว่งเลยครับ โอ้แต่ก็แค่แป๊บเดียวครับดูครับเดินเข้าใส่เลยครับแสนสิริครับ
โอ้ต่อยแบบแม่ทิ้งกาดเลยครับทำเป็นเหนือชั้นเลยนะครับทางด้านของมูฮัมหมัด
แต่จะไปประมาทไม่ได้นะครับ
ลดกาดครับ
ทำต่อยสบายๆแบบนี้เห็นรวมมาแล้วหลายรายครับ โอ
อืมดูครับ
้ย ดูครับ
โอ้โหขมับด้านซ้ายนั้นบวมเป็นเนินระนาดไปเลยนะครับ
โอ้ดัก
โอ้
หมัดดักศอกได้แม่นจริงๆครับโมฮัมหมัด
โห
ใจยังสู้ครับ แสนสิริเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ต
ดูครับโดนยังไงครับ ดูครับเลือกเอาเลยครับทางด้านของมูฮัมหมัด ไม่รีบครับรอให้กาดตกก่อนครับแล้วจิ้มซ้าย จับยกแล้วหักศอกครับโอ้ยเข้าเต็มกกหูครับ งัดนี่ครับงัดซ้ายแล้วงัดขวาแล้วจิ้มซ้ายนะครับ วิ่งเข้าไปเป็นสองแรงบวก นี่ครับลูกนี้เป๋เลยครับขาสั่นเลยนะครับโอ้ ดูครับแม่กรรมการยอดเยี่ยมครับเข้าไปขวาง
ยกสุดท้ายครับ โอ้เข้มข้นจริงๆครับสองยกที่ผ่านมาครับมาดูกันต่อเลยจะลงเอยแบบไหนครับ แสนสิริกับโมฮัมหมัดเซซาลานิโคโจรีครับ
เป็นด้วยนิ่งด้วยครับมูฮัมหมัด อิหร่านชุดนี้นี่ไม่ธรรมดาครับ หลายๆรายหลายๆตัวนี่เก่งเลยนะครับ อาวุธออกไปดูเหมือนจะไม่สะเทือนเลยนะครับ น้ำหนักทิศทางของแสนสิริโอ้โหดูครับ ขมับด้านซ้ายนั้นบวมปูดนะครับแต่ว่าหัวใจครับยังบวกอยู่ครับดูครับ อืมดูครับทำเหนือชั้นเลยครับมูฮัมหมัด
สับต้นขาไปครับแม่แต่ว่าตอนนี้ครับแสนสิรินี่น่าจะชาไปทั้งตัวเลยนะครับ พยายามเดินลุกไล่จะเอาคืน แต่อาวุธของแสนสิริโดนโมฮัมหมัดนี่ไม่สะเทือนจริงๆครับโดนแล้วเฉยๆ ครับยืนให้ต่อยเลยครับ
โอ้ดูครับแม่ดูครับ
โอ้โห เลือกเอาเลยครับโมฮัมหมัดเซซาลานิโคโจรี
แม่ถ้าอายุเท่าๆกันนี่สนุกแล้วครับคู่นี้อย่างว่าครับกล้ำศึกมานานครับทางด้านของแสนสิริ ก่อนหน้านี้ก็แม่ ประเภทสายบวกนะครับ อายุนั้นแค่ยี่สิบเก้าอาจจะดูไม่เยอะครับถ้าตามอายุของนักกีฬาครับแต่ว่านักมวยไทยนี่ต่อยกันนะห้าขวบหกขวบครับ แล้วแสนสิริเจอคู่ต่อสู้แต่ละคนใช่ไหม ยังก็หินหินนะครับดูครับ นี่ถ้าไม่ใช่แสนสิริน่าจะไปแล้วนะครับ แต่ดูครับความเป็นนักสู้ของเขาครับแสนสิริแฝดอโยธยา
แม่คอยดักซ้ายอย่างเดียวเลยครับโมฮัมหมัดครับ
อ่าอ่าอ่ามีเฮเหมือนกันครับ เริ่มจะมีเฮขึ้นมาเหมือนกันครับ
แม่ต้องเดินลุยนะครับแสนสิริครับโอ้โหโดนแล้วก็มีสั่นเหมือนกันครับ โมฮัมหมัดเซซาลานิโคโจรี แม่จะไปประมาทครับไป ทิ้งการหลอกล่อให้แสนสิริต่ออย่างเดียวไม่ได้นะครับ
กองเชียร์ พยายามจะกระตุ้นนะครับ
มีศอกครับ งัดอัปเปอร์คัต เอาละครับเดินลุยบ้างเลยครับโมฮัมหมัดครับ โอ้โห
วางขวาสวยครับวางขวาดอกนี้ดอกดอกแม่โมฮัมหมัด ไม่สะเทือนจริงๆครับ โอ้ต้องยอมหัวใจของแสนสิรินะครับ ปลายแรงครับปลายแรงขึ้นมาครับมา โอ้โหเปรี้ยไปเหมือนกันครับโมฮัมหมัดแต่ว่ายังมีแข้งซ้ายเอาดันล้มลงไป โอ
โอ้โห
้ ยก้นหนักเหมือนกันนะครับแม่ทำเป็นล้อเล่นไหมครับโมฮัมหมัด
แม่ถ้าต่ออีกสักยกนี่งามเลยครับ
โอ้โหเสียดายว่ายกหนึ่งยกสองนั้นแม่รับเยอะไปนิดนึงครับ แต่ได้ใจแฟนๆนะครับผลงานของแสนสิริ
ไปชมภาพช้ากันเลยครับ มีเกี่ยวไว้นะครับแล้วก็เหวี่ยงล้มลงไป ก็ลุกเร็วเลยครับแสนสิริครับ เกี่ยวขาไว้อื้อหือไต่ไปที่โคนขาอีกครั้งหนึ่ง นี่เจอหมัดเหมือนกันนะครับ โมฮัมหมัดแต่ว่าเก็บอาการไว้ กระโดดเข้าไปครับแพ้แต่ว่าเจอเข่าของโมฮัมหมัดนี่ดักไว้ ลูกนี้ครับแม่เททิ้งลงไปนี่แทบจะไม่อยากลุกเลยครับ
สามยกเลยนะครับมันทุกยกจริงๆครับ และผลของคู่นี้ฮะอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ เรามีผู้ชนะอย่างไม่เป็นเอกฉันท์นะครับ Ladies and gentlemen, we have a split decision here in my hands. กรรมการท่านแรกครับให้คะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบเก้า ครับ
เสียงแรกเสมอครับ
และกรรมการท่านที่สองและท่านที่สามให้คะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด For the winner from the blue corner.
โอ้โหตุนไว้เยอะเลยครับ โมมาเซียสลานิโคโจรี่ครับชนะคะแนนไปแบบไม่เอกฉันท์ครับสองต่อหนึ่งเสียง